อ่ะทีนี้หลังจากเรา เก็บข้อมูลมาพอสมควรละรู้ตำแหน่งเส้นรู้อะไรแล้วเราก็จะเริ่มวิเคราะห์กันเริ่มวิเคราะห์ก็คือเรื่องของเนินในมือเนี่ยเรื่องของเนินในมือจะเอาเข้ามาเกี่ยวข้องมันจะมีเรื่องของอายุเข้ามาด้วยมีเรื่องของ ความเชื่อมโยงระหว่างเส้นโน้นเส้นนี้เส้นนั้นตำแหน่งอายุเราจะเข้ามาเกี่ยวกันเสมอ แบ่งเนินตรงนี้ทุกคนแบ่งไปแล้วนะ แบ่งเรื่อยๆกะเรื่อยๆกะด้วยสายตา นะกะด้วยสายตาอย่างกรณีเส้น อย่างเนี้ย คือถ้าเราแบ่งส่วนบนเนี่ย ให้เราเอาช่องนิ้วเนี่ยนะช่องระหว่างนิ้วเนี่ยเป็นเกณฑ์ ขีดออกมาให้ได้4ช่อง ขีด3เส้นแต่ได้4เส้นอะไรเอ่ย แบ่งเนื้อในมือ <laughs> ขีด3เส้นแต่ได้4 3เส้นขีด3เส้นขีด3เส้นได้4ช่องเนี่ยนะช่องที่1ช่องที่2ช่องที่3ช่องที่4กลุ่มเนิน กลุ่มนี้กลุ่มเนินที่อยู่ใต้นิ้วก้อยเนี่ย ก็มีเนินจันทร์ อังคารสูงเนินพุธ กลุ่มเนินที่อยู่ใต้นิ้วนางก็ มีอะไรเนปจูน มีโรค มียาน มีลับมียานแล้วก็เนินอาทิตย์ กลุ่มเนินนี้ก็จะเป็นกลุ่มหลักทรัพย์ แล้วก็มาที่ลาภกลางมือแล้วก็มาเนินเสา กลุ่มนี้ก็จะมีเนินสุขมาเนิน ครอบครัวอังคารต่ำ แล้วก็มา อารมณ์เนินพฤหัส <coughs> ทีนี้อย่าลืมนะความหมายของเนินเนี่ย คือทุกเนินที่อยู่ด้านล่างทั้งหมดเนี่ยได้รับอิทธิพลจากเนินส่วนบนทั้งหมดนะที่เราตะกี้ว่าเนินมาตรฐานตอนนี้เท่าไหร่20เนาะ20 25 30 20ถ้าเนินกลุ่มนี้ได้มาตรฐานเนี่ยอะไรที่อยู่ส่วนล่างที่มันขับขึ้นมาเนี่ย ถ้าดีด้วยเนี่ย ผลก็จะได้เต็ม เช่นบางคนมีเส้นวาสนามาจากเนินจันทร์ยกตัวอย่างขึ้นมาจนถึงเนินเสาร์ แล้วเนินเสาร์ได้มาตรฐาน ผิวในมือได้มาตรฐานเนี่ยก็คือได้ อิทธิพลตามเส้นวาสนาเต็ม คำว่าเต็มก็คือสำเร็จ สำเร็จมากน้อยขนาดไหนบางคนมาถามว่าหนูจะรวยกี่ล้าน แล้วถามว่าอ้าว100 ล้านได้ปีไหน อย่างเงี้ย ปีอายุ35ถ้ายัง35ไม่ได้ก็รอไปหน่อยนะ49ถ้า49ไม่ได้ก็ ไม่ได้แล้วเพราะว่าต่อไปมันเป็น63ถ้ายังแข็งแรงอยู่ก็ไม่แน่ไง อย่างผมเนี่ยอาจจะรวยตอน63ก็ได้ ก็เลยวิ่งทุกวันวิ่งไปวิ่งมาเมื่อวานวิ่งวิ่งแล้วแบบ ขาเป็นตะคริว <laughs> เป็นก้อนเลยแข็ง มันเจ็บๆอยู่แล้วไงเราไปฝืนวิ่งเนี่ยวิ่งวิ่งวิ่งเฮ้ยอยู่ๆมันบีบขึ้นมาเรื่อยเป็นก้อนแข็งพูดเลยไปต่อไม่ได้แล้วน็อก ตะกี้ที่ผมพูดถึงคืออย่างนี้นะคือเส้นวาสนาเนี่ย ก็คือมาจากที่ใดก็ได้ไปที่ใดก็ได้เราไป หมายว่าเส้นวาสนาคือเกิดจากที่ใดก็ได้เป้าหมายไปที่เนินเสาถึงก็ได้ไม่ถึงก็ได้ถ้าถึงน่ะมันได้คำว่าได้คือคนที่ถามว่าหนูจะรวย100 ล้านไหม ถ้าตอบอย่างนั้นเขาก็ต่อนะแต่ที่บอกว่าได้ แล้วได้เมื่อไหร่ เราก็บอกอายุ ไป ถ้าเขาจะได้จริงแต่มันไม่บอกไม่รู้ <laughs> คือถ้าเขาทำเขาลงทุน100 ล้านอยู่แล้วลงทุนเพื่อที่จะได้เงิน100 ล้านอยู่แล้วเขาได้เอาอย่างนั้นแล้วกัน
ปัจจัยความ
ถูกก็คือ ของพวกนี้มันต้องมีฐานนะมันก็อาจจะมีพวกนอกกติกาหลุดโลกอ่ะถามว่าพวกนั้นเขาก็ไม่มาดูลายมือแล้วเพราะเขาเชื่อตัวเองอยู่แล้ว แต่ถ้าคนที่เขามีฐานมีแรงเขาอยู่แล้วเนี่ยเขาทำอยู่แล้วเขาบอกเขาอยากจะมาเสริมความมั่นใจ
บางคนที่บอกว่าไม่มีเยอะ ถ้ามันมีแล้วก็มีเยอะ โอกาสที่มันจะพลิกในการเกิดหรือปัจจัยที่จะทำให้ถึงอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความเป็นไปได้
น้อย คือ <coughs> อย่างนี้ คนเราอยากรวยน่ะจะรวย ยังยากด้วยนะแต่ถ้าคนเราแบบรอเนี่ยไม่มีทางเอาเป็นว่าไม่มีทาง แม้บุญวาสนาจะเยอะจะดีจะครบนะแต่ว่าตัวเองไม่อยากอ่ะตัวเองไม่กระตือรือร้นตัวเองไม่ขวนขวายตัวเองไม่อยากรวยอ่ะ มันไม่มีทางหรอก อันนี้คือมัน คือมันเหมือนมีอาหารดีๆเต็มโต๊ะแล้วเจ้าของเขาเอามาให้แล้วไม่กินอ่ะ ไม่อยากกินอ่ะ มันจะยังไงต่อมันก็ไปต่อไม่ได้คือไม่กินอ่ะ เหมือนคนป่วยแล้วแบบหมอให้กินยาหมอฉีดยาบอกไม่เอาขัดขืนตลอดไม่สนใจไม่อะไรเนี่ยมันก็ไม่ได้คืออันดับแรกคนเราต้องมีความปรารถนาก่อนนะแต่ถ้าสมมติว่าเส้นในมือเขาครบอยู่แล้วแล้วเขาตัวเองเขาก็กระตือรือร้นด้วยนะ แต่ส่วนใหญ่จะมีส่วนใหญ่จะกระตือรือร้นส่วนใหญ่จะเป็นไปตามอิทธิพลของเส้นนั่นแหละแต่มีส่วนหนึ่งที่เขาไม่เป็นอย่างนั้น แต่ทีนี้ว่ามันก็จะมีเส้นอื่นประกอบอยู่นั่นแหละเส้นอื่นประกอบ บางคนก็อาจจะเยอะไป คือมีเส้นเยอะไปเส้นดีๆเท่านั้นนะแต่เยอะไป เหมือนเส้นวาสนา3 4 5เส้นอย่างเงี้ย เยอะไป พอเยอะไปมันก็ เป้าหมายมันเยอะสับสนทำไปทำมาอันนึงได้อันนึงเสียอันนึงสำเร็จอันนึงเขาเรียกว่าบางอย่างกำไรบางอย่างขาดทุนแบบอีลุงตุงนาง มีบางคนเส้นเยอะเนี่ยยุ่ง อ่ะมาต่อนะการแบ่งเนินการแบ่งเนินเดี๋ยวผมจะสอนให้แบ่งเนิน มาตัวนี้นิดหนึ่งทีนี้มือสองมือเนี่ยต้องดูประกอบกันนะ ดูมือซ้ายกับดูมือขวา ผู้หญิงดูมือซ้ายผู้ชายดูมือขวาไหมไม่หรอกก็คือดูเหมือนกันนั่นแหละ คือเอามือถนัดเป็นหลักนะ เอามือถนัดเป็นหลัก เอามือถนัดเป็นหลัก มือถนัดเป็นมือปัจจุบันมือถนัดเป็นมือกระทำ มือไม่ถนัดเป็นมือธรรมชาติคำว่าธรรมชาติคืออดีตไหม มันก้ำกึ่งมันจะคล้ายๆแต่มันก็อาจจะไม่คล้ายคำว่ามือธรรมชาติก็หมายถึงว่ามือที่มันเป็น เหมือนพรสวรรค์เหมือนกรรมเก่าเหมือนสิ่งที่มันติดตัวเรามา เช่นบางคนเกิดมา นิสัยดีเป็นคนอารมณ์เย็นเป็นคน บุคลิกดีอะไรเงี้ยเนี่ยคือนิสัยเดิมคือสิ่งที่เป็นบุคลิกสิ่งที่เป็นธรรมชาติ บางคน มีนิสัยอารมณ์ร้อนดุดันมีอะไรเงี้ย ก็คือถ้าอยู่ในมือซ้ายมันก็ยังเป็นอยู่อย่างนั้นแหละคำว่าธรรมชาติคือยังเป็นอยู่นะไม่ได้หมายว่าไม่เป็นนะ แต่ถ้าเป็นอดีตเนี่ยแสดงว่ามันไม่เป็นละ นะ เป็นธรรมชาติก็คือสมมติว่ามือซ้ายเดี๋ยวนะผมจะหมุนมือให้ดูใหม่ อ่ะ ถ้ามือซ้ายดีทุกอย่างมือขวาไม่ดี คำว่าไม่ดีก็อย่างที่บอกนะเส้นหลักเส้นรองเส้นองค์ประกอบเส้นเนิน ถ้ามือซ้ายดีอยู่แล้วมือขวาไม่ดีก็แสดงว่าบุญเก่าดีธรรมชาติดีแต่ทำเสียซะเอง เพราะว่ามือขวาเป็นมือกระทำเพราะเราถนัดเนี่ย เหมือนมือซ้ายเส้นครบเลยเส้นทุกอย่างดูดีหมดแต่เส้นมือขวาเนี่ยเส้นวาสนาขาดเส้นอาทิตย์ถูกตัดเส้นสมองสั้น อย่างเงี้ยก็คือเสียเพราะเราทำเอง เสียเพราะตัดสินใจผิดพลาด ถ้าสองมือมันเหมือนกันสองมือมันดีเหมือนกันนะเอาว่าดีเหมือนกันเนี่ย เราก็จะได้เปรียบ ธรรมชาติก็ดีทำเองก็ดีดีเลย ถ้ามือขวา ดีมือซ้ายไม่ดี แสดงว่าเกิดมาอาจจะไม่พร้อมปัญหาอุปสรรคเยอะโน่นนี่นั่นหรือเดิมๆก็นิสัยแย่หลังๆนี่รู้ตัวพัฒนาปรับปรุงแก้ไขได้ กับดีได้กับสำเร็จได้ แต่ถ้ามือ ซ้าย ดีมือขวาไม่ดีก็คือทำเสียตัวเองอย่างที่บอกนั่นแหละ แต่ว่าถ้าหาก พวกนี้มันก็มีเรื่องที่ต้องแก้นะแก้ไขได้จากนั่นแหละจากหลายๆอย่าง จากตัวเองเป็นหลัก เรียนรู้ธรรมะ เรียนรู้สิ่งที่มันเป็นไป อ่ะมีคำถามไหมเกี่ยวกับเรื่องมือซ้ายมือขวา ไม่มีนะ ไม่มีต่อ อ่ะถ้าไม่มีเดี๋ยวเบรกคลิปนี้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาว่าด้วยเรื่องการแบ่งเนินแบ่งเส้นกันแบ่งเนินแบ่งเส้นนับอายุตามเนินตามเส้น